เรื่องของทิศทางราคาทองคำและกลยุทธ์การลงทุนกันก่อนนะคะกับคุณวรุตรุ่งขามผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท
อือฮึ
YLG Bullion and Futures จำกัดนะคะ สวัสดีคุณวรุตค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์สุดาทิพย์ สวัสดีครับ คุณนงวดีครับ
ค่ะรู้สึกทองนี่จะค่อยๆไหลลง
อือฮึ
เรื่อยๆนะคะ คุณวรุตตอนนี้มีปัจจัยกดดันมาจากอะไรเป็นสำคัญคะค่ะ
ครับ สำหรับทองคำนะครับ หลังจากบวกได้สี่สัปดาห์ติดต่อกัน
ค่ะ
สัปดาห์นี้มีแนวโน้มชัดเจนเลยครับ ว่าอาจจะปิดตลาดในแดนลบ ก็ถ้าลงเนี่ยก็น่าจะลงประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ค่ะ
โดยปัจจัยหลักๆที่กลับมากดดันทองคำก็คือทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่มีการแข็งค่ามากที่สุดในรอบประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
ค่ะ
ดอลลาร์ได้รับแรงหนุนจากทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ทยอยประกาศออกมาในสัปดาห์นี้นะครับล้วนแล้วแต่มีทิศทางสดใสแล้วก็สูงกว่าที่ตลาดมีการคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ตัวเลขยอดขายบ้านมือสองนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของยอดการบริโภคต่างๆทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ออกมาดีครับ
ค่ะ
ก็ไปหนุนให้เกิดกระแสการคาดการณ์ว่าเฟดเองอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับที่ค่อนข้างมากเพื่อคุมหรือชะลอให้เงินเฟ้อลงไวๆหรือลงมากๆเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ประกอบกับประธานเฟดสาขาต่างๆครับก็ออกมาสนับสนุนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับ เจ็ดสิบห้า basis point ซึ่งมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้ในระดับ ห้าสิบ basis point นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเฟดเซนต์หลุยส์เฟดมินาโอโปลิสหรือว่าเฟดซานฟาก็มีมุมมองแนวโน้มในการสนับสนุนให้เฟดขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับมากกว่า ห้าสิบ basis point ทั้งนั้นครับ
อือหือค่ะ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่กลับมากดดันให้ทองคำเริ่มมีลักษณะของการซึมตัวลงหรือหรือเป็นลักษณะของการเอ่ออ่อนตัวลงหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยราคาขยับและปรับตัวขึ้นไปทดสอบบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะค่ะคุณวรุตทีนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะมีแจ็คสันโฮลใช่ไหมคะอันนี้เนี่ยคือคุณวรุตว่าในระหว่างทางนี้ <laughs> เราต้องมีการเตรียมพร้อมรับกับประเด็นหรือว่าสัญญาณที่จะมีออกมาในการประชุมในรอบครั้งนี้หรือหรืออย่างไรไหมคะค่ะ
อือฮึ อืม อืม
ครับ นักนักลงทุนในฝั่งทองคำนะครับ
ค่ะ
ค่อนข้างจะมีลักษณะของการปรับพอร์ตหรือเป็นลักษณะของการปรับสถานะการลงทุนล่วงหน้าอยู่แล้วครับ
ค่ะ
เรามองว่าการที่ทองอ่อนมาอ่อนตัวลงมาในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการปรับพอร์ตในส่วนของรับการประชุมของแจ็คสันโฮ
อ๋อ
ในในสัปดาห์หน้าส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ทางนี้เนี่ยก็อาจจะต้องไปรอรุ้นในส่วนของผลการประชุมของแจ็คสันโฮครับว่า
อือฮึ
สุดท้ายแล้วเนี่ยการประชุมที่มีหัวข้อเกี่ยวกับการประเมินข้อจำกัดทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การทบทวนในส่วนของนโยบายเศรษฐกิจ ของบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆนะครับ
ค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมก็จะมีการส่งสัญญาณอย่างไรถ้า นักลงทุนเนี่ยยังคงเชื่อมั่นว่าเฟดเองจะขึ้นดอกเบี้ยในระดับ ห้าสิบ basis point หรือว่าคุณเจอโรมพาวเวลยังคงแสดงท่าทีในลักษณะดังกล่าวนะครับ
ค่ะ
เรามองว่าทองก็มีลุ้นที่จะ rebound ขึ้นได้เหมือนกัน แต่ว่า ถ้า ยังส่งสัญญาณไม่ชัดเจนหรือยังส่งสัญญาณคลุมเครือ
ค่ะ
รวมทั้งไม่ได้วิตกกังวลต่อการที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วภาวะเศรษฐกิจจะถดถอยหรือชะลอตัวลงไปมากกว่านี้นะครับ
ค่ะ
นักลงทุนอาจจะตีความว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในระดับ เจ็ดสิบห้า basis point ก็เป็นไปได้ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะยังคงต้องเอ่อเพิ่มความระมัดระวังก่อนที่จะทราบผลการประชุม
อือหือ
หรือว่าอาจจะต้องเป็นลักษณะของการเอ่อเผื่อเหลือเผื่อขาด
อือฮึ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าตลาดยังคงมีความเชื่อมั่นว่าเฟดจะยังคงขึ้นดอกเบี้ยในระดับที่มากกว่า
อืม
ห้าสิบ basis point ทองก็อาจจะมีสัญญาณของการซึมตัวลงหรือมีลักษณะของการอ่อนตัวลงมาได้ต่อในระดับหนึ่งครับ
โอเคค่ะอ่ะทีนี้เรื่องของกรอบราคาบ้างราคาช่วงนี้ต้องเอ่อระมัดระวังกรอบบนกรอบล่างอย่างไรบ้างค่ะ
อืมอือๆ
ครับ
ค่ะ
ในระยะสั้นครับเราอยากจะให้จับตาดูการฟื้นตัวหรือการดีดตัวกลับของทองคำนะครับเพราะว่าหลังจากที่ราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาในช่วง
ค่ะ
สองสาม วันที่ผ่านมาครับจะมีจังหวะที่ทอง rebound หรือฟื้นตัวขึ้นแต่ว่าการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นถ้ายังเป็นไปอย่างจำกัดทองก็มีโอกาสซึมตัวลงหรืออ่อนตัวลงได้นะครับ
ค่ะ
ก็ให้ดูแนวต้านในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะ
เอ่อคิดเป็นเงินบาทก็ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึงระดับ สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ผ่านแบ่งขายก่อนเพื่อรับ ผลการประชุมของแจ็คสันโฮในปลายสัปดาห์หน้านะครับแต่ถ้าราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาครับเอ่อให้ดูแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก
อืมค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเป็นจุดในส่วนของการเข้าเก็บหรือเข้าซื้อเพิ่มเติมถ้าคิดเป็นราคาเงินบาทก็ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ถึง สองหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาทต่อบาททองคำการเข้าซื้อที่ใกล้กับโซนแนวรับเอ่อบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ค่ะ
เรายังมองว่าเอ่อรอบที่แล้วเนี่ยทองอ่อนตัวลงมาที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ค่ะ
ดีดตัวหรือเด้งกลับได้ร้อยกว่าเหรียญนะครับ
อื
ดังนั้นเนี่ยการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาในโซนบริเวณ
ม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต้นๆเนี่ยถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าวก็อาจจะเห็นการเด้งขึ้นหรือการดีดตัวกลับของราคาทองคำอีกรอบก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อทองคำจะได้เข้าเก็บหรือเข้าสะสมทองคำเพิ่มครับ
อืม อื
โอเคอ่ะเตรียมกระชอนเอาไว้เลยนะคะถ้าจะลงนะคุณวรุถ้าพันเจ็ดนี่ตีเป็นทองบาทเท่าไหร่นะคะ
ม <chuckles>
ครับเอ่อถ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้วนนะครับก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นแปดพันแปดร้อย
อืม
บาทต่อบาททองคำครับ
อื
อืม
มอ่าโอเคอ่ะลุ้นนะลุ้น <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่เช้านี้คือพันเจ็ดร้อยห้าสิบกว่าเหรียญนะคะพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่เหรียญนะคะ
<chuckles> อืม อือฮึ
วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะคุณวรุต
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อครับยินดีครับสวัสดีครับ
อือฮึ
สวัสดีค่ะ
อื้อฮือวิเคราะห์ได้ละเอียดมาก <chuckles>